เอานะครับ บ้านเขาเอา
ประกวดโดยท่านผู้ใหญ่
บุญเชิญ นามวิชา
และ
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์ บุญกวี วันนี้พามาเดินเที่ยวชมงานบุญผะเหวด
นา
ครับ เทศน์มหาชาติของตำบลละเอาะนะครับ ของวัดละเอาะ ก็มีการประกวดพิธี
สามารถพิเศษให้กับคณะกรรมการ
อะไรนะ
ได้พินิจพิจารณา
นางนพมาศป่ะ
เชิญเลยครับ
ของเผ่ากุย กุยก็คือส่วยนะครับ บนเวทีเขากำลังประกวดกัน นี่นะครับ น่าจะเป็นทั้ง 13 หมู่บ้าน ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านค้า สินค้าโอท็อปของแต่ละตำบล แต่ละอำเภอหรือเปล่า ไม่มั่นใจ แต่ร้านนี้เป็นของมาจากโนนคูณนะครับ ก็มาไกลพอสมควร บริเวณรอบๆ นี่ก็กำลังประกวดเทพธิดาสี่เผ่า ของเผ่ากุยนะครับ เป็นบริเวณรอบๆ ขอเชิญชวนเที่ยวชมงานนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 วันนี้เป็นวันแรก ถึงวันที่ 24 4 วัน 4 คืนเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นมหรสพคอนเสิร์ต คืนนี้น่าจะเป็นล็อกคงคอยปะทะมหกรรมรถแห่ ได้ยินข่าวมาอย่างนั้น เดี๋ยวจะพาเชิญชม
เทิดพระเกียรติค่ะ
ก็เป็นร้านค้าร้านอาหาร อันนี้น่าจะเป็นอะไร รำไง ความสามารถพิเศษหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ สินค้าโอท็อป ก็จะเป็นเต็นท์คณะกรรมการครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นทางเข้าหรือเปล่า ไม่มั่นใจ เข้าชมของมหกรรมรถแห่ปะทะล็อกคงคอย ฝั่งโน้นก็กำลังเต้นประกวด ขอเชิญชวนนะครับ เที่ยวงาน เที่ยวชม เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ต ไม่มั่นใจว่าทางเข้าเข้าตรงไหน แต่ที่ดูๆ ก็คือฝั่งนี้เป็นหลังเวที โอ้ แอบเอาซะหมดเลย เดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอกนะครับ คนละเขต อันนี้น่าจะเป็นทีมงานหมอลำ เข้าไปข้างในนะครับ ร้านค้า ร้านขาย รถกับเวทีอยู่ด้วยกันเลย อาจจะมืดๆ หน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ เพราะข้างๆ เขาก็เปิด แก้มเอาสมินเลย ไม่มั่นใจว่าบัตรเท่าไหร่นะครับ คืนนี้ อยู่ที่ อบต. นะครับ ร้านค้าร้านขาย ฝั่งนี้ก็จะเข้าอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ นี่ก็จะไปพยุ ร้านไข่ ร้านขนม ปลาป่ง ร้านค้าร้านขาย สุขบ้านลม
ใครประเมินขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ครับพี่น้องครับ อ่ะ ขยับจังหวะไปแบบสไตล์ขแมร์ขแมร์ครับ ไป
แฮงกว่างานกาชาดครับพี่น้องเอ้ย อ๋อ บัตร 120 บาทครับ 120 เด็ก 60 ร้านค้าก็ยาวเหยียด ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนคอนเสิร์ตก็อยู่ข้างใน อ่ะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ